สวัสดีครับ หลายคนเปลี่ยนแบตแล้วตกใจ เพราะไฟพวงมาลัย ไฟ ABS หรือไฟเตือนระบบต่างๆ โชว์เต็มหน้าปัด จริงๆ แล้วไม่ต้องรีบกังวลครับ สาเหตุหลักคือ ตอนเปลี่ยนแบต รถไฟเลี้ยงระบบหาย เซ็นเซอร์บางตัวต้องเรียนรู้ค่าตำแหน่งใหม่ เช่นพวงมาลัย ESP หรือระบบควบคุมล้อครับ บางครั้งแค่สตาร์ทรถ แล้วหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาจนสุด หรือขับช้าๆ ให้ระบบรีเซ็ตตัวเอง ไฟเตือนก็จะหายครับ แต่ถ้าเป็นรถยุโรปหลายรุ่น เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz เปลี่ยนแบตแล้วไม่ได้เข้ารหัสหรือ Register ระบบจะเข้าใจว่าใช้แบตเก่าอยู่ ทำให้ไฟเตือนไม่ยอมดับครับ และถ้าขั้วแบตต่อไม่แน่น หรือแรงดันไฟตก ไฟเตือนก็อาจขึ้นเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนแบตควรทำให้ถูกทั้งขั้นตอน ทั้งติดตั้งแน่น เข้ารหัสแบต และเคลียร์โค้ดระบบครับ Turbobattery ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่ Moll จากเยอรมนี แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ